สวัสดียามเช้าอีกครั้งนะครับ มาอัปเดต ให้ชมนะครับก่อนที่เราจะลงงานนะครับว่างานของเราอยู่ จุดตรงไหนก่อนเริ่มต้นนะครับว่าวันนี้หรือตอนเที่ยง เราจะทำงาน เร็วหรือช้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงให้ชมนะครับว่า นะครับจุดเริ่มต้นที่เราลงงานนะครับอยู่จุดตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขุดไปฝั่งนู้นนะครับ รอดูว่าตอนเที่ยง จะได้กี่เม็ดนะครับ จะเร็วหรือช้านะครับ ผลงานเมื่อวานก็ได้ประมาณ ร้อยเม็ดได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาจับจุดเริ่มต้น ที่เราลงงานนะครับคือจุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ชมรอบๆบริเวณเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้งหักศอกนะครับ สามเหลี่ยมทองคำ <laughs> รูปแบบของเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ <laughs> ลีลานิดหน่อยครับตอนแรกว่าจะไม่ ใช้ลีลานะครับแต่เจ้าของเขา ก็บอกว่าให้ ใช้ศิลปะหน่อยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะใช้ศิลปะ ในการขุดนะครับ ได้ครับ ตามใจเจ้าของนะครับ ศิลปะของเราก็มีอยู่ในหัวใจแล้วนะครับ <laughs> เอาแมคโครวาดรูป <laughs> ครับได้ครับ <laughs> โอเคครับ เพราะว่า ความชอบครับความชอบ เรื่องขุดนะครับ ทำได้ครับ ชอบแบบไหนตามใจเจ้าของครับ ครับ มีน้ำซึมออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูร่องตรงที่ขุดเมื่อวานนะครับว่ามีน้ำออก เยอะไหมครับ โอ้น้ำก็ออกดีเหมือนกันนะครับนี่ เบิร์มตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เดี๋ยวมีการตกแต่งอีกนะครับ ตรงไหนที่ไม่สวยนะครับ นี่ครับ ก็ออก เยอะอยู่ครับ ตรง หลุมขนมครกนะครับ โอเคนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ให้ชมก่อนที่เราจะ ปฏิบัติงานนะครับจะลงงานนะครับ ไปดูจุดเริ่มต้น ว่างานของเราเคลื่อนไหว มากน้อย แค่ไหนนะครับในแต่ละวัน ถ้าขุดลึกก็จะช้านิดหน่อยนะครับถ้าขุด ตื้นก็จะไวนะครับก็อยู่ที่ว่า ตื้นหรือลึกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปฏิบัติงานก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ